รัฐบาลส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับ เพื่อช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุที่มีศักยภาพในการทำงานนะครับ ทั้งงานของหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงงานของหน่วยงานภาคเอกชน และงานอิสระที่รับงานไปทำที่บ้านนะครับ ผู้สูงอายุที่ต้องการหางานนะครับ สามารถไปติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดและลงทะเบียนสมัครงานออนไลน์ ดูตำแหน่งงานว่างได้ทางแอปพลิเคชันไทยมีงานทำนะครับ ซึ่งเป็นของทางกรมการจัดหางาน รวมถึงทางเว็บไซต์ไทยมีงานทำนะครับ ก็จะมีตำแหน่งว่างรายได้สถานที่ลักษณะงานนะครับ ให้ท่านเลือกดูและสมัครลงทะเบียนได้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลเพื่อส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุทั่วประเทศครับ